ครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับเสียงน้อยคนเลี้ยงวัวครับจะพามา เฮ็ดต้มยำกุ้งครับง่ายๆครับคิดอยากกิน ต้มยำกุ้งครับมื้อนี้ครับได้กุ้งมาครับกะมาต้มครับ ใส่เครื่องลงไปแล้วครับนี่ครับ ตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศมะขามใส่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ที่แล้วครับ ครับได้กุ้งครับ เติมกุ้งลงไปเลยครับ ง่ายๆครับ ต้มยำแบบง่ายๆครับ ใส่บักขามกับบักเขือเทศแค่นั้นครับ ผสมแล้วครับ ครับเล็กน้อย เติมลงไปครับชูรสสักหน่อยครับ แล้วก็น้ำปลา อร่อยแล้วครับสุกแล้วเติมผักครับ หอมครับขึ้นฉ่ายครับผักชีหอม ไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่า มากินนำกันครับต้มยำกุ้งครับ มาครับเรียบร้อยแล้วกินนำกันครับ